สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาชมงานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ ชมการเปิดร้าน ขายของหลากหลายค่ะ พร้อมทั้งบ้านโบราณสมัยแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ชมไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ด้านนี้สิเป็นการให้นมหมูเด้อค่ะ เพิ่นสิมีการให้นมหมู นมกระต่ายค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไผซื้อนมมาก็ได้ให้หมูให้กระต่ายค่ะ ด้านนี้ หมูก็งามงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กระต่ายก็มีแต่ตัวงามๆค่ะนี่ กระต่ายน้อยนะคะ ค่ะ ด้านนี้สิเป็นด้านเสื้อผ้าเด้อจ้า เสื้อผ้าสวยๆของเด็กน้อยของคนใหญ่ค่ะ ราคากะถูกค่ะ บ่แพงดอกนี่ มาค่ะ มาเที่ยวงานช้างการหาซื้อเสื้อผ้างามๆไปใส่หน้าหนาวเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สวยงามค่ะ เนื้อผ้าก็ดีดีค่ะ เสื้อคอกลมนี่ก็น่าใส่ค่ะ เนื้อละเอียด ด้านนี้สิเป็นด้านอาหารเด้อค่ะ ด้านอาหาร ด้านขนมราคาถูกค่ะ ด้านนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้างามๆของท่านหญิงท่านชายค่ะ พร้อมรองเท้าสวยๆค่ะ รองเท้ากระเป๋าก็จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ของกินสลับค่ะ ผลไม้ด้วยค่ะนี่ เสื้อหนาวงามค่ะด้านนี้ เสื้อผ้าสวยๆของวัยรุ่นค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ พร้อมกระเป๋า น้องนี่เพิ่นก็น่ารักค่ะ เพิ่นเล่นดนตรีค่ะ น้องนักเรียน
ស្រណោះអុយហើយនេះអើយស្រណោះអុយបកាតោស្ណោះអុយហើយនេះអើយស្រណោះបកាតោក្រមុំនាងអើយកែវអើយយំចដោព្រែករឿយស្ដាងនាងអើយនាងអើយបកានឹងណាំ ស្រីសអងឡើងអើយស្រីអងឡើងស្រីសអងឡើងអើយស្រីសអងឡើងណែនាងប៉ងខាងនាងអើយកដងនាងសំរឿតណែនាងប៉ងខាងនាងអើយកដងនាងសំរឿតខាងក្រោមតមដារខាងលើដៃបើនាងជួបប្តីនាងអើយគិតមើលអើយល្អមកស្លឹង50នាងអើយគ្រឿនបានកូនចងមកស្លឹង50កែវអើយគ្រឿនបាន បើនាងជួបប្តីនាងអើយគិតមើលអើយល្អមកស្លឹង50នាងអើយគ្រឿនបានកូនចងមកស្លឹង50កែវអើយគ្រឿនបាន។
ស្រណោះអុយហើយនេះអើយស្រណោះអុយបកាតង ស្រណោះអុយហើយនេះអើយស្រណោះបកាតង ក្រមុំនាងអើយកែវអើយយំកដោព្រែករឿយស្ដាងនាងអើយនាងអើយបកានឹងណាំ ស្រីសអងឡើងអើយស្រីអងឡើង ស្រីសអងឡើងអើយស្រីសអងឡើង ណែនាងប៉ងខាងនាងអើយកណងនាងសំរឿន ណែនាងប៉ងខាងនាងអើយកណងនាងសំរឿន ខាងក្រោមតមដារខាងលើដៃ។